ขอพระอาจารย์ เมตตา ขยายความประโยคที่ว่า ธรรมะทั้งหลายทั้งปวง ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอันนี้เราพูดมามากมากแล้วเรื่องอนัตตา การยึดติดกับ ครูบาอาจารย์ จัดเป็น นิวรณ์หรือไม่ ก็ไม่ใช่นิวรณ์ที่นี่ก็คงต้องเอ่อมา พิจารณาความหมายของความว่า ยึดติดกับ อาจารย์ ก่อนคือยึดติดกับอาจารย์ที่เป็นฝ่ายกุศลก็มีที่เป็นฝ่ายอกุศลก็มีใช่ไหม ถ้า แล้ว คำว่ายึดติดกับคำว่า จงรักภักดี จะเหมือนกันหรือต่างกันยังไง อย่าง อย่างเช่นที่ ที่วัดบางทีพวกชาวต่างชาติมา มาพักด้วยบางทีก็มีกล่าวหาว่า พระพระนี่ยึดติดกับพระวินัย ใช่ไหม พระอาตมาบอกว่าคำกล่าวหานี้ มันมันตอบยากมาก เพราะว่าเราจะพิสูจน์ได้ยังไงว่าไม่ยึดติดนอกจากว่าผิดวินัยบางข้อบอกว่าเห็นไหมไม่ยึดติดใช่ไหม แต่เราก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ แต่เราก็เราก็ถือว่าเรามีความเคารพมีความจงรักภักดี ต่อพระวินัย ไม่ใช่ว่ารักษาบ้างไม่รักษาบ้างก็คือไม่ยึดมั่นถือมั่นในพระวินัย นะ หรือว่า มีคนไปกล่าวหาว่าเรายึดมั่นถือมั่นยึดติดในความเป็นแม่ เราจะทำยังไงเอาเป็นแม่ที่ดีบ้างเป็นแม่ที่ไม่ดีบ้างจะเป็นการพิสูจน์ว่าไม่ใช่ ดังนั้นถ้า ถ้าครูบาอาจารย์ สั่งสอนเราเราก็ฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านก็สั่งสอนสิ่งใด แล้ว สิ่งนั้น เราก็มั่นใจว่า ไม่ ไม่ผิด หลักศีลธรรม อันนี้เราก็จะมีเรื่องนี้เป็นกรอบอยู่เสมอถึงจะอยู่มอบตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์องค์ไหน พระธรรมวินัยยังต้องสูงกว่าอาจารย์เห็นไหมถ้าเกิดอาจารย์วิปลาสและอาจารย์พิทุศีลและอาจารย์จะไปขออะไร ถึงแม้ว่าถ้ามีบุญคุณตัวเรามาก ถ้าผิดหลักศีลหลักธรรมนี่เราทำไม่ได้ แต่ในบางบางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะสอนเราหรือว่าพวกเราที่ เราไม่เห็นด้วย จะทำยังไง เราไม่เห็นด้วยเราก็เราก็ มีสิทธิ์กราบเรียน ว่าศิษย์ขอโทษ ก็ก็ไม่เห็นด้วยด้วยเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้แต่ถ้า อาจารย์ท่านยืนยันว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ เราก็ยอมเพราะท่านเป็นอาจารย์เรา อันนี้อาตมาว่าไม่ไม่ยึดติดแต่ถ้าเราไม่พอใจจริงๆแล้ว เราก็ถอนตัวออกไม่ต้องเป็นลูกศิษย์แต่ถ้าเราเป็นลูกศิษย์นี้เราก็ต้องมีความเชื่อฟัง ภายในกรอบของพระธรรมวินัย อันนี้เงื่อนไขนี้สำคัญมาก ที่เรา สิ่งที่ ต้องระวังหรือต้องมีปัญญากำกับอยู่เสมอก็เรื่องความสัมพันธ์เชิงบุญคุณ นี่พระพุทธองค์ ตรัส เตือน ญาติโยม ว่า ให้พยายามให้ศรัทธา สงฆ์ สังฆะ มากกว่าตัวบุคคล เพราะ ถ้า ศรัทธาเราเฉพาะ เจาะจงอยู่ที่ตัวบุคคลใดตัวบุคคลหนึ่ง ถ้าทำเป็นอะไรไป มันอาจจะมีผลกระทบต่อศรัทธาของวัดปฏิบัติของเราอย่างเช่น ปรากฏว่า อาจารย์จริงๆไม่ดีหรือว่า อาจารย์ลาสิกขาไป หรือว่า ไม่ต้องกระทั่งตายจากเราไปถ้าเราศรัทธาเฉพาะองค์นี้เท่านั้น มันก็มันก็มีผลกระทบต่อชีวิตเรามาก ทีนี้การการ การที่เราจะศรัทธา ครูบาอาจารย์บางองค์เป็นพิเศษก็เป็นเรื่องธรรมดาเราก็ห้ามไม่ได้ก็เป็น เป็นเรื่องที่ต้องมีอาตมาก็มีกับกับลุงพ่อชามันก็เป็นเรื่องลึกซึ้งที่เรา พูดไม่ถูก แต่ แต่ยังไงก็เราก็ไม่ลืมว่าว่าครูบาอาจารย์ที่ ที่เราเคารพนับถือท่านเป็นส่วนหนึ่งของสงฆ์ แล้วท่านก็ดีท่านก็น่าเคารพ ในส่วนที่ ท่านมีคุณธรรมของสงฆ์ ที่เราเคารพ องค์ไหนก็ตามเพราะว่าทำเป็นภาชนะของคุณธรรม ที่เราบูชาเราเทิดทูน ที่เราก็ สมมติว่าครูบาอาจารย์ที่เราเคารพโอ้นับถือ แล้วเราเคารพนับถือทำไมทำไมเราศรัทธาในองค์นี้โอ้ท่านวินัยท่านก็ ดีเรียบร้อยขอวัดปฏิบัติบัติก็ ดูงามไปหมดเลยการ การสั่งสอนของท่านนี่รู้สึกชัดเจนทำให้เราได้ เข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นทำให้อันนั้นดีขึ้นดี เรื่องของเรื่องก็เราก็ศรัทธาอะไรเราก็ศรัทธาใน ในศีลศรัทธาในสมาธิศรัทธาในปัญญาของท่าน นั้นเราก็ศรัทธาในท่านเพราะท่านเป็นตัวอย่างของศีลเป็นตัวนาตัวตัวอย่างของสมาธิ ตัวอย่างของปัญญา นั้นก็เรื่อง จริงๆแล้วสิ่งที่เราศรัทธา ก็คือศีลสมาธิปัญญา เราก็ศรัทธาท่านเพราะว่า ท่านท่านเป็นผู้ที่เราเห็นตัวจริงว่าเออศีลในชีวิตจริงของคนเนี่ยมันมันเป็นยังไงสมาธิปัญญาเป็นยังไงทำให้เรา เข้าใจหลักธรรมได้ดีขึ้น นั้นเราก็พยายาม จะมองครูบาอาจารย์ที่เราเคารพในในบริบทของของสงฆ์ในสังฆะ มันจึงจะจะดีที่สุด ส่วนส่วนส่วนอื่นก็รู้สึกได้ว่าผมพลอยได้เรื่องบุคลิกเรื่องอะไรมันมันมันก็มีฮะที่บุคลิกบางอย่างก็ถูกใจบางบุคลิกบางอย่างก็ไม่ถูกใจ ครูบาอาจารย์บางองค์พูดมากบางคนก็ชอบครูบาอาจารย์บางคนไม่พูดบางคนก็ชอบนะ อันนี้ก็เป็น ก็เป็นเรื่องปลีกย่อยนะ แต่เรื่องของเรื่องก็คือเราศรัทธาอยู่ที่ที่คุณธรรมความดีในการที่ท่านทำอะไรท่านพูดอะไรที่มันถูกต้องตรง ตามหลักที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ โอ้ยวันนี้วันสุดท้ายด้วยเนาะโอ้เดี๋ยว ต้องตอบกระชับ อาการ อาการของคนฟุ้งในธรรมเป็นอย่างไร และ จะ สร้าง ความ และจะสร้างความรำคาญแก่ผู้อื่นหรือไม่ ประโยคสุดท้ายเหมือน ไม่ใช่คำถาม ก็จะเป็นอย่างนี้เรียกว่าร้อนวิชามันก็ ศึกษาบ้างอยากจะเทศให้เขาฟัง โอ้ยดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เขายัดเยียดหนังสือซีดีทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะเทศแต่ไม่รู้จักกาลเทศะ มันมันเหมือนกับอ่านมากความทรงจำมันมากพอเกิด ประสบการณ์ในการปฏิบัติเกิดปิติเกิดแบบ คือที่จริงมันก็เกิดจากกุศลเจตนาคือได้สิ่งที่ดีก็อยากให้คนอื่นได้บ้าง แต่ก็เป็นลักษณะฟุ้งมากกว่า ก็จะ จะจะเป็นเป็นช่วงฮะเกิดนักปฏิบัติเกือบทุกคนก็ผ่าน พระก็ก็จะผ่าน นั้น ในวัดเนี่ยยังไม่หาพรรษานี่ห้ามเทศเพราะว่าพอสองพรรษาสามพรรษาโอ้เนี่ยเทศทั้งวันทั้งคืนนี่ไม่ไม่ <laughs> กำลังกำลังอยากเทศอยากเทศก็ไม่ให้เทศให้มัน ให้มันหมดอารมณ์อยากเทศก่อนยังค่อย มันจะเป็นอย่างนี้ นั่นระวังตัวฮะเวลาเราเราเกิดศรัทธาแล้วเกิดอะไรก็ รู้จักกาลเทศะ แล้วก็ เวลาเราเราจะสอนเนี่ยจะถ่ายทอดอะไรฮะก็ต้องมีสติก็ดูกิริยาท่าทางถ้าเขาคอยแอบดูนาฬิกาอย่างนี้ แสดงว่า <laughs> เขาเขาเบื่อแล้วนะฮะ ดีนะขอโมทนานะ ดูดูดู พอดีมีมีธุระข้างนอกเขา เขา เขาจะหาทางหลบหลีกเราไปนะ อย่างที่ถ้าเป็นมากนี่แค่เห็นเราเดินเข้ามาก็หลบเข้าไปในห้องมันนี่ไม่เป็น อย่างก็ระวังเลย